It's terrifying.
ก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะผมตอนนี้เราอยู่กันในเกม Roblox นะครับผมแต่ว่ารอบนี้ที่เห็นเป็น The Mimic นะครับผมไม่ได้มาเล่นนะครับ แต่อันนี้เป็น footage เนาะผมก็จะมาสอนวิธีการ speedrun ง่ายๆนะครับผมเป็น trick เทคนิคแล้วกันนะครับ ไม่ได้สอนขนาดนั้นนะครับ เป็น แต่ละด่านเนาะสิ่งที่ สำคัญนะครับผมสำคัญเลยที่ไม่เกี่ยวกับพวกเทคนิคในด่านด่านนั้นนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับการ speedrun เนาะสิ่งที่ต้องการ โอเคครับ อย่างแรกเลยนะครับผมก็คือ สติครับ ถ้าเราไม่มีสติในการเล่น speedrun หรือเป็นเกมอื่นๆก็ตามครับ เราไม่สามารถที่จะขึ้นไปติด top หนึ่งในสิบนะครับผม ได้อย่างแน่นอนนะครับผม แล้วก็ สมมุติเราไม่มีสติเราแบบโอ้โห แบบ เรามึนมากๆเลยแบบ หรือเรา แบบเรียกว่ายังไงนะครับ แบบ เราไม่มีสติแล้วกันนะครับผมเราก็จะเล่นแล้วเราก็จะไม่ผ่านนะครับผมหรือว่า เราแบบหัวร้อนอะไรพวกนี้เราเล่นอยู่ใช่ปะเราก็แบบผมวิ่งใส่ผีนู่นนี่ก็ไม่ได้นะครับผมถ้า speedrun เนาะโอเค แล้วก็สิ่งสำคัญอย่างที่สองเลยครับ ก็คือ ก็คือ trick นั่นเองครับ ใช่แล้วครับ trick เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างที่สองเลยครับ trick สมมุติด่านหนูนะครับ ด่านเก็บหนู เรามี trick อย่างหนึ่งก็คือการไปหลบหลังระฆังครับ สมมุติเรา ยังไม่ได้อยู่หลังระฆังใช่ไหม เราไปตีระฆังเสร็จปุ๊บเรากลับมาอยู่หลบที่ห้องน้ำแล้วเรากำลังจะวิ่งไปอีกทีเราก็ต้องระวังผีในการฟังเสียงใช่ไหมครับนั่นแหละครับ มันจะทำให้เวลานานเราสามารถพอเราเก็บหนูเสร็จปุ๊บเรารีบวิ่งกับเราถ้าเรามีหนูอีกอันหนึ่งเลยนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆ หรือว่าเราเล่นแบบดูโอ ให้อีกคนนึงนะครับผมไปอยู่หลังระฆังนะครับผมและให้เราวิ่งไปหาหนู และเอามาใส่นะครับผมน้ำเป็นพิษเนาะแล้วก็ให้อีกคนนึงตีระฆังเลยมันจะตีระฆังได้ทันทีนะครับผมหลังจากผีเดินไปสักพักหนึ่งนะ ส่วนหนูตัวที่สามจะไม่มี cooldown นะครับ หลังจากผีกินเสร็จเราสามารถใส่ได้เลยอะไรพวกนี้นะครับ เราก็ต้องจัด ตารางนู่นนี่นั่นให้เป็น ที่จำได้นะครับผมว่าเราควรทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แล้วก็ เข้าสู่อย่างที่สามนะครับผมก็คือความทรงจำครับนั่นแหละครับ การจำเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสำหรับ speedrun แทบหลายเกมนะผมว่าอย่างเช่นอ่ะ The Mimic ด่านหนูเลยอ่ะด่านแรกเลยด่านหนูนะครับผมเช่นเราจำได้ว่าหนูอยู่ตรงนี้ตรงนี้เราสามารถไปตรงไหนก็ได้นะครับจำที่เกิดหนูนู่นนี่นั่นนะครับ สามารถจำได้เลยเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับการเล่น The Mimic หรืออย่างเช่น ด่านเอ่อ ด่านที่เป็นเดารูปภาพอะครับ จริงๆไม่ได้เดาหรอก จริงๆมันสามารถดูรูปภาพได้แต่ผมใช้เดาเอาสำหรับการ speedrun เนาะ แล้วก็จำรูปภาพว่า เอ้ย อันนี้ไฟติด อันนี้ไฟติด นู่นนี่นั่นนะครับผมว่า เราควรทำอย่างไร ถ้าเราจำ pattern ผีได้ เราก็สามารถ speedrun ได้เช่นกันครับ แล้วก็โอเคครับ อย่างที่สี่นั่นก็คือการฝึกฝนครับ สมมุติเราเล่นไปรอบแรกอะเราอาจจะได้แบบเวลายังแบบเยอะอยู่นะครับผม เราอย่ายอมแพ้นะครับ เราต้องฝึกฝนไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะทำได้นะครับผม อย่างผมเนี่ย ผมเล่น The Mimic Book สอง Nightmare มาประมาณ เอ่อ เป็นร้อยรอบได้ครับ ฟังไม่ผิดครับทุกคนร้อยรอบครับ กว่าผมจะ speedrun จนถึง สิบห้า นาทีต้นๆนะครับผม ผมฝึกมาประมาณ หนึ่งร้อย ตาครับ แล้วก็ทุกคนอย่ายอมแพ้นะครับผม เป็นสิ่งสำคัญสำหรับการ speedrun เราไม่ต้องแบบ โอ้โห เราทำไม่ได้ เราไม่ทำแล้ว แบบนี้มันก็แบบ เราก็อาจจะหมดความหวังไปแล้วเราก็อาจจะแบบ ไม่ได้ speedrun ต่อไปหรืออะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มาถึงอย่างสุดท้ายแล้วครับผม อย่างที่ห้ามาถึงข้อสุดท้ายแล้วครับ อย่างที่ห้านี่อาจจะไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับสำหรับคนเล่นโซโล่ นั่นก็คือ ทีมเวิร์คครับ สมมุติเราเล่นแบบหลายๆคนละกันสักประมาณสองถึงห้าคน อ่า เราก็ต้องมีทีมเวิร์กจัดตารางว่าเราต้องทำสิ่งสิ่งนี้ ให้คนหนึ่งทำสิ่งสิ่งนี้ แบบนี้นะครับผม เป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับเล่น เกมหลายๆเกมแทบเรียกว่าทุกเกมเลยดีกว่า ต้องทีมเวิร์กนะครับ ถ้าเล่นหลายคน หรือ แบบถ้าเราเล่นโซโล่เนี่ย อันนี้อาจจะยังไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่สำหรับทีมเวิร์กนะครับ แล้วก็สมมุติถ้าเราไม่มีทีมเวิร์กเนี่ย หลายๆคนเนี่ยเดินตามไปกันเองนะครับผมไม่ได้ทำหน้าที่แยกกัน มันก็อาจจะช้านะครับ แต่ถ้าเรามีทีมเวิร์กจัดตารางว่า อย่างเช่น ฝั่งนี้ไปสองคน อีกฝั่งหนึ่งไปสองคน อีกฝั่งหนึ่งไปหนึ่งคน แล้วอาจจะให้แบบคนเก่งๆไปหนึ่งคน คนที่เล่นพอได้แบบมา speedrun ก็ไปอยู่ด้วยกันสองคน หรืออะไรพวกนี้นะครับผมก็สามารถทำให้เรา speedrun เร็วขึ้นนะครับ โอเคนะผมคลิปยังไม่จบนะครับ ผมลืมสิ่งที่สำคัญอย่างที่หกไปอีกอย่างหนึ่งนะครับผม นั่นก็คือ การไม่กลัวผีครับ ใช่แล้วครับ อันนี้ ถ้าเรากลัวผีในการเล่นเกมแนวผีนะครับผมแทบเรียกว่าหลายๆเกมเลยดีกว่า ถ้าเราจะ speedrun นะครับผม เราจะแทบเรียกว่า speedrun ไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าสมมุติเรามัวแต่กลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวผีจะมาหรือเรากลัวผีแบบกลัวผีเฉยๆนะครับ แบบเจอผีแบบโดน jump scare เรากรี๊ดแล้วก็ stun ไม่วิ่งอะไรพวกนี้นะครับผมก็คือ อันนี้เราก็จะทำให้เราช้ากว่าเดิมนะครับผม เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้ฝึกการไม่กลัวผีก่อน แล้วซึ่งผีใน The Mimic เนี่ยสำหรับ Book สองผมคิดว่าเขาทำได้น่ากลัวขึ้นมากเลยนะครับผมในการ jump scare หรืออะไรพวกนี้นะครับผมแต่ว่าก็น่ากลัวหมดแล้วครับ แต่สำหรับผมผมไม่ได้กลัวอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า อืมการ speedrun เนี่ย แค่เรายิ่งไม่กลัวผี หรือเราแบบไม่กลัวผีที่จะเดินมาว่าเฮ้ยเราไม่กลัวเลยเลยก็ไม่ได้นะครับ สมมุติเราคิดว่า เอ้ย ยังไงมันก็ทันเราไม่กลัวหรอกว่าผีมันจะมาฆ่าอันนี้แล้วก็อาจจะช้าได้นะครับ เราต้องมีความกลัวนิดนึงนะครับ ให้เราแบบคิดว่าเฮ้ยผีอาจจะมาฆ่าเราเพราะว่าถ้าสมมุติเราเล่นด่าน Nightmare เนี่ยนะครับ แบบเราวิ่งไปเลย ไม่กลัวผีเลยก็ไม่ได้นะครับผม เพราะว่าเราอาจจะสามารถตายได้นะครับ หรือเราต้องไปทดลองในโหมด normal ก่อนนะครับว่า เอ้ย แบบนี้วิ่งไปได้เลย ไม่ต้องกลัวว่าเสียงผีมาปุ๊บแล้วเราต้องแอบไม่ต้องให้เราวิ่งไปได้เลย ก็สามารถทดลองกันเองได้นะครับ โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งพลาดคลิปใหม่กันด้วยนะครับบายครับเจอกันคลิปหน้าผม บ๊ายบาย